สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaZa Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกแล้ว วันนี้แม่ง นี่เลยกับด่านนี้เลยครับ mihawk สี่สิบ เอ็น หลังจากที่เรารอคอยกันมานานมันโนกันไปใหญ่ ว่ามันจะมาตอนไหนมาเมื่อไหร่อะไรยังไง ทีมคุณพร้อมไหมอ่ะนี้จะเป็น lead สายดาบตัวแรกนะครับ แล้วผมขอบอกเลยว่ามันเป็น lead ที่โหดมาก โหดขนาดไหนมันเป็น lead สายดาบ สองจุดห้า เท่า ซึ่งอาลองอ่ะมันแค่สองเท่า แต่ตัวเนี้ยพอหลังจากโวเนี่ยแม่งจะ สองจุดห้า เท่าเพื่อนลองคิดครับ สองจุดห้า เท่า แล้ว skill มัน skill ของตัว mihawk เองเนี่ย เวลาใช้งานก็คือลดเลือดลงไปเลยครับ ลดเลือดของฝั่งตรงข้ามของศัตรูเราเนี่ย ลงไปเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แรงขนาดนั้น เลือดเป็นล้าน เลือดล้านหัก สามสิบ แม่งหักไป สามแสนอ่ะ เหลือ เจ็ดแสนอ่ะ สองตัวมันก็ลดไปโอ้โห สามสิบ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวหลังมันลดเท่าไหร่นะ คือสมมติเลือดมันล้านหนึ่งก็ ลดครั้งแรกมันก็เหลือ เจ็ดแสน แล้วก็เอา เจ็ดแสนไปลดอีก สามสิบ อย่างเงี้ย มันก็ลดเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะก็ไปคำนวณเอา เรื่องของการคำนวณเอาเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู วันนี้ผมก็จะทำเรื่องการเกี่ยวกับการผ่านนะครับ ว่าผมจัดทีมอะไรยังไง อย่างที่ผมเคยรีวิวครับ ผมก็จะยึดแนวทางเดิมเอาไว้ก่อนนะ ผมก็ยังใช้แต่ ยึดแนวทางทีมเดิมของตัวเอง แต่แต่ปีเลียดเพื่อน นะครับ ผมลืมให้ดู ผมลืมให้ดูเรือ ผมลืมให้ดูเรือมา ผมใช้แมรี่ แค่หกขั้นหกเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ใช้ขั้นสิบนะครับ ใครที่มีดีกว่าผมก็โอเคอ่ะ ก็ดีกว่ามันก็โอเคถูกป่ะ เนาะ อืม โอเค เรามาเริ่มกันเลย ลูฟี่แกสามนะครับ ทีมผมก็เลเวลเลเวลกลางๆนะ กลางๆทุกตัวยกเว้นลูฟี่มันออกไป ค่อนต่ำแบบค่อนต่ำ <laughs> มันสามสิบหกเองนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ คลิปเนี้ยคนรอดูเยอะ รอดูเยอะมาก คือต่างคนต่างมโนกันว่า mihawk มันจะมาตอนไหนมาเมื่อไหร่ทะเลาะทะเลาะกันในเพจ ไม่ต้องไปทะเลาะกันหรอกครับ เนาะ ไม่ต้องไปทะเลาะกัน ไม่ต้องไปทะเลาะกัน ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ turn แรกเราก็จะเจอทหารลูกน้องลูกโจรในตัวโจรเนี่ยนะ ทั้งหมดห้าตัวครับ มันก็จะสุ่ม สุ่มไปว่ามันจะมากี่ turn เราก็ตีตาม turn ไปเรื่อยๆครับ ตีตาม turn ไป ผมบอกอย่างนี้เลยนะ ถ้ารักจะเล่นเซตนี้นะ นี่คือเซตตัวอย่างนะครับ ถ้าจะเล่นเซตตามผมเนี่ย คุณกดไม่แม่น กดไม่เพอชีวิตคุณจบนะครับ ผมบอกแค่นี้เลยนะ อืม แหม โอเค turn ที่สองเราเจอเต่าก็ตีตาม turn ครับเหลือเนื้อควรหาเนื้อไว้สองก้อน หาเนื้อไว้สองก้อนนะครับผมลืมบอกไปว่าเราก็ควรหาเนื้อไว้สักสองก้อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยว turn ถัดไปเนี่ยเราจะไปเจอ ทหารเดี๋ยวเราไปดูก่อนก่อนว่าเราจะเจอทหารตัวเนี้ย มันจะทำการโจมตีก่อนครับเนี่ยตัวเนี้ยนะมันจะทำการโจมตีก่อนด้วย damage สองพัน กับอีกสอง สองพันสองร้อยสอง นะครับเลือดเราเหลือประมาณ หกพันหนึ่ง จริงๆถ้าถามว่า หกพันหนึ่ง ก็พอไหมผมว่ามันก็พอนะแต่ว่าถ้าจะเอาความชัวร์ในเรื่องการดอง turn level เนี่ยบางคนมาไม่ได้เจอแพนกวินสี่ turn อย่างนี้นะครับมาแบบเจอสอง turn ก็มี นะครับเราก็ซีซะว่าเอาชัวร์เอาชัวร์นะครับ โอเค แพทเรียบร้อยนะครับมันก็เป็น เจ็ดพันหกร้อย ผมก็จะดอง turn กับเพนกวินนะครับให้มันสุด ถ้าเกิดมันมาสองก็ให้มันตีสักทีนึง นะครับให้มันตีสักทีนึงแล้วค่อยผ่าน นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมเหลือสามแล้วถามว่าผ่านได้ไหมก็โอเค หยวนหยวนแล้วกันเนาะ สามก็พอแล้วผม ให้ให้ให้ดูให้ดูเป็นหลักให้ดูเป็นหลักแล้วกัน เหลือ หกพันแปดร้อย แล้วเราก็ เพิ่ม อย่างเงี้ยหาเลือดหน่อยนะครับอย่างน้อยก็ได้ turn สอง turn ก็ยังดี อ่ะพอเรามาถึงด่านที่สี่เนี่ยนะครับมันก็จะมี ม้าน้ำกับตัวโจรที่เป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้เลยนะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนถามผมกันเข้ามาเยอะมากมากมากเลยนะว่า ทำไมพี่ต้องปล่อยมิดครับทำไมไม่กด perfect ไปเลย จริงๆถามว่ากด perfect ก็กดได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณกดแม่นพอแต่ถ้าเกิดไม่แม่นคุณจะโดนโจมตีซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งแรงมากนะครับมันแรงมาก ม้าน้ำเนี่ยเลือดแค่หก นะครับตัวอื่นเลือดสี่หมดเลย เวลาที่เราจัดทีมอ่ะเราเราดูตัวทีมในทีมเราได้ครับผมเราก็ดูว่า ตัวเนี้ย combo hit เท่าไหร่อย่างเนี่ยอุซบมันหก นะครับคุโรบิเนี่ยสี่ อารูบิด้าสี่ไออารูบิด้าหก อันนี้แต่ในนี้อันในนี้มันไม่บอกนะแต่ว่าเราเราต้องดูก่อนเข้าแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการโจมตีเราก็ล็อกตัวแรกครับล็อกตัวแรกไปที่ อุซบ แล้วผมก็จะทำการปล่อยมิดก็คือให้มัน run การโจมตีให้สุดของมันเองอย่างอุซบหกทีมันก็จะทำ damage ได้หกอย่างเงี้ยต่อให้มอนมันมีเกาะมากแค่ไหนเราก็จะโจมตีตามฮิตเข้าใจไหมฮะ โอเคก็คือทำ damage ได้ตามฮิตของเราอ่ะสมมติเกาะล้านหนึ่งก็ยังไงตีก็หกอ่ะนึกออกไหมเออ เนี่ยผมก็ปล่อย mist ครับ ชิวๆ ชิวไหม นี่ครับไม่ต้องรีบ ปล่อยปล่อยมันไป ปล่อย relax ครับ relax relax เราก็จะถึงด่าน mihawk แล้วนะตอนนี้เราก็มันก็จะทำการโจมตีเราก่อนเลยด้วย skill ที่ว่า Dagger Strike นะครับ ลดเลือดเราลงมา สี่พัน มาถึงมันลดเลือดเลือดเรามา สี่พัน เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาที่ด่าน mihawk เราควรมีเลือดประมาณ หกพัน ผมแนะนำนี้เลย หกพัน หกพัน นะครับ มาถึงเราใช้ skill อลูบิด้าก่อนครับ นะ เพราะว่า skill อลูบิด้านี่ทำอะไรได้ก็คือลด damage ที่ได้รับลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่ง turn นะครับ แล้ว turn นี้เราก็จะโจมตีธรรมดาไปก่อน นึกออกไหมเราโจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับ ให้ mihawk มันตีเรามาหนึ่ง turn ก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำ damage เราได้เท่าไหร่ แฟบแฟบแฟบหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอหลังจาก turn นี้เราก็มาใช้อุซบ มีข้อสงสัยกันอีกว่าทำไมผมไม่ใช้อุซบก่อนแล้วค่อยไปใช้อลูบิด้าตอนหลังๆ เพราะอะไรใช่ไหม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือมันจะตีธรรมดาใช่ไหม mihawk มันจะตีธรรมดาอยู่ที่หนึ่งหมื่นแต่พอมันซุดมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากการโจมตีธรรมดาเป็นการโจมตีด้วย skill ของมัน มันจะลดเลือดทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ครับ สองหมื่นห้าพัน หน่วย ไม่ผิดนะครับ สองหมื่นห้าพัน หน่วย ซึ่ง skill อลูบิด้าเนี่ยเราใช้ไปตอนนั้นอ่ะ เราต้องมีเลือดมากกว่า ห้าพัน นึกออกไหม ซึ่งมันเยอะครับ เราก็ใช้แม่งแต่แรกเลยดีกว่า ได้ไม่ต้องไปใช้แบบพะวงหลังๆ เดี๋ยวเนื้อเนื้อไม่ออกเราคือเราจะทำการโจมตีสบายๆไง เราจะได้ไม่ต้องไปเครียดกับมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการโจมตีครับ ผมจะฆ่าเลยนะ โอเค นี่ครับเหลือสอง turn สบายๆ ชิวๆครับ กลับบ้านปิ้งหมูดีกว่า กินหมูฮะด่านนี้กินหมูนะฮะ เย้ สบายๆนะครับสำหรับคนที่ ตั้งใจอยากลองอยากลง ซี สี่ บี เอ็น ทางนี้เป็นทางเลือกใหม่อีกทางเลือกหนึ่ง เพราะผมก็เปิดเปิดตัวให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่า นู่นนี่นั่นผมใช้เลเวลเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ ลองลองเอาไปประยุกต์ไป mix ไปใช้ลองเอานะครับ แพ้ แพ้นั่นไง สบายสบายครับ mihawk ไม่ได้ยากเกินความจำเป็นใครที่มีตัวเลเวลมากกว่าผมเนี่ยสบายอยู่แล้วครับมันสบายอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคละผมว่าตอนนี้ทีมนี้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ ผมก็จะมีอีกสองทีมเพื่อนๆลองเข้าไปดูแล้วกันนะว่า ประมาณไหน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับผมว่า ผมแนะนำไปค่อนข้างละเอียดแล้วนะว่าต้องใช้อะไรตอนไหน skill ยังไง กดอะไรยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจนะครับไลค์ที่เพจ MoTaZa Channel ด้วย กด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วคลิปดีๆอย่างนี้จะออกมาเรื่อยๆครับผมในการจัดทีมในการนู่นนี่นั่น นะครับติดตามที่เพจ MoTaZa Channel ได้หรือถ้าใครอยากจะรู้ว่าเซิร์ฟต่างประเทศเขาไปถึงไหนแล้วก็ไปดูในเพจของผมได้เหมือนกันนะครับได้เช่นกันเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคสำหรับวันนี้mihawk ก็คงไม่ยากเกินเกินความจำเป็นละ นะครับบายละครับ